สวัสดีค่ะ พี่เมย์มาบอกคุณอีกแล้วค่ะว่า เช้านี้พี่เมย์ตื่นนอนมาก็นี่เลยค่ะ คือบลูมคอลลาเจนแล้วก็บลูมกูต้าช็อตค่ะ ที่พี่เมย์นะคะจะขาดไม่ได้เลยทุกคนค่ะ ดูผิวหน้าพี่เมย์ดิ ดูผิวหน้าพี่เมย์ตอนนี้สิ ทานมาได้10กว่าวัน มันดูแบบฟูดูอิ่มมากเลยค่ะ นี่คือตื่นนอนตอนเช้านะคะ แล้วก็ถ่ายวิดีโอกันสดๆเลย อยากแชร์ให้ทุกคนดูว่าจริงๆแล้วผลลัพธ์มันออกมาเป็นยังไง เราดีใจมากเลยอะ่ะ เดี๋ยวผิวเราจะสวยขึ้นแล้วก็สวยขึ้น แล้วขอบอกว่าตัวนี้ไม่ใช่แค่เฉพาะทำให้ผิวพรรณเราดีอย่างเดียวนะคะ มันยังส่งผลไปถึงการดูแล ผิวจากด้านในขึ้นมานะคะ ดูแลให้เซลล์ในร่างกายเราแข็งแรง แล้วก็ฟูดันขึ้นมาจากภายในสู่ภายนอกอย่างที่ทุกคนเห็นค่ะ ว่าผิวพี่เมย์มันเริ่มแบบ glow ขึ้นแล้วก็ขาวใสขึ้นนะคะ ดูเนียนละเอียดขึ้นนะคะ จากการทานมาแค่10กว่าวันยังไม่ถึง20วันเลยนะคะ ขอบอกเลยค่ะว่าตัวนี้มันเจ๋งมากๆ แล้วอย่างที่บอกนะคะว่ากลูต้าช็อตตัวนี้ เวลาคุณทานเข้าไปเหมือนได้ทาครีมกันแดดอย่างที่พี่เมย์บอกอะค่ะ บอกไปแล้วนะ อย่าพลาดนะสาวๆทั้งหลายที่อยากจะสวยพี่เมย์บอกว่า40 up อย่างพี่เมย์อะยังอยากจะสวยเด้งเด็กอยู่เลยค่ะ ยังอยากจะดูอ่อนกว่าวัยนะคะ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่รักจะดูแลตัวเองแล้วก็อยากสวยอยู่เสมอนะคะ เข้ามารู้จักกับพี่เมย์นะคะ มารู้จักบลูมคอลลาเจนแล้วก็บลูมกูต้าช็อตค่ะ จะบอกให้นะคะ ตัวนี้พี่เมย์พูดไปแล้วใช่ไหม ตัวบลูมคอลลาเจนเป็นตัวที่เขาดูดซึมได้ดีเป็นอันดับหนึ่งของโลก ได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งของโลกเชียวนะคะคุณ พลาดไม่ได้เลยค่ะสาวๆ โทรเข้ามาคุยกันนะคะ สั่งกับพี่เมย์ได้หรือจะมาเป็นตัวแทน เรามาเป็นทีมเดียวกัน สินค้าดีๆ คุณภาพดีๆ แบบนี้นะคะ ขอบอกว่าสวยด้วยมีรายได้ด้วย เข้ามาคุยกับพี่เมย์นะคะ มารู้จักพี่เมย์มารู้จัก product ดีๆของ The iCon กันค่ะ มาค่ะ bye bye วันนี้ไปแล้วนะ bye bye ค่ะ อวดผิวอวดผิว เป็นเคล็ดลับสวยเร่งด่วนของพี่เมย์ที่พี่เมย์จะเอาเคล็ดลับดีๆมาบอกคุณค่ะ เราทานกูต้าช็อต เคี้ยวเสร็จแล้วใช่ไหมคะ แล้วเขาบอกว่าให้ดื่มน้ำตาม แต่น้ำที่พี่เมย์ดื่มมันก็คือคอลลาเจน เพราะฉะนั้นอะไรคะ เราได้คุณประโยชน์ของเขาทั้งคู่ไปพร้อมๆกัน มันทำให้เห็นผลเร็วขึ้นนะคะคุณ แล้วขอบอกนะคะ พี่เมย์ทานวิตามินซีด้วย แล้วก็ ทานตัวบลูม ไฟเบอรี่ดีท็อกอะดีท็อกร่างกายด้วยอะดีท็อกลำไส้ด้วยมันทำให้ สารอาหารเหล่านี้นะคะ ดูดซึมได้ดี แล้วยิ่งวิตามินซีอ่ะมันก็จะช่วยเราอ่ะป้องกันแสงแดดทำให้ผิวกระจ่างใสด้วย มันก็เลยออกมาแบบนี้ค่ะคุณในวันที่แบบว่ายังไม่ถึง 20 วันเลยอ่ะ ดูผิวพี่เมย์สิดูให้ดูใกล้ๆเห็นไหมคะ มันฟูขึ้นแล้วก็อิ่มน้ำขึ้นแล้วมันดูกระจ่างใสขึ้น เห็นได้ชัดมากๆ เดี๋ยวเราจะถ่ายรูปไว้ก่อน อัดวิดีโอไว้ก่อนนะ 10 วัน แล้วหลังจากนี้อีก 1 เดือนหรือ 2 เดือนเอามาเปรียบเทียบให้ทุกคนดู มาดูไปพร้อมๆกันนะคะ ว่า มันดีแค่ไหน อยากจะบอกจริงๆ อยากแชร์จริงๆ ดูค่ะ ดูค่ะ ดีใจมาก ภูมิใจมาก ดูผิว ดูผิว กินค่ะ กิน กิน การลงทุนเพื่อการดูแลสุขภาพนะคะ กินแล้วสวยด้วย แล้วเราแชร์แล้วยังมีรายได้ด้วย มันเป็นอะไรที่มันเจ๋งจริงค่ะ แล้วเรายังได้มีเวลานะคะ มีความสุขกับตัวเอง ถ่ายรูปสวยๆ อัดวิดีโอคลิปสวยๆ คุยกับผู้คนบนโซเชียล แล้วจะบอกว่านี่คือวิถีของการทำงานอย่างมีอิสระ แล้วก็มีความสุขที่สุดเลย ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ตามความฝันอยากสวยแล้วก็มีรายได้ โทรเข้ามาคุยกับพี่เมย์นะคะ 0817226668 อย่าลืมนะคะ โทรเข้ามาคุยกันค่ะ เดี๋ยวพี่เมย์ต้องไปอาบน้ำแล้วไปทำงานแล้วนะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย